สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ มีคนบอกว่าให้ผมมาถ่ายนี่ให้พี่น้องเบิ่ง ว่างามงามว่าซั่น หลังจากกินกาแฟเสร็จนะครับ เราก็เดินมา อากาศดีมากๆเลยนะครับ สุดยอดครับ อุ้ยสวยงามมาก ป๊าด พี่น้องงามอีหลีอะ เอาป๊าด นี่พี่น้องตะเวนขึ้นแล้ว หาดูยากมากครับแบบนี้ อุ้ย เบิ่งชมนกชมไม้พี่น้อง อย่าเบิ่งแต่แนวอ่าน เรื่องปึงปังอะไร พูดครับพี่น้องโอ้บรรยากาศสวยมากเลย วิวหลักล้านมากเลย สุดยอดมากครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ สวยงามมากครับพี่น้อง พี่น้องครับโอ้ บรรยากาศดีมากๆเลยครับ อันนี้เขื่อนอุบลรัตน์นะครับผม เช้านี้ที่เขื่อนอุบลรัตน์ครับผม โอ้ย ตรงไหนที่มีน้ำมันสดชื่นมากครับ ยามเช้าๆ ครับ เพิ่นคือเฮ็ดฮั้วไว้นอ สวยงามตามคำล่ำลือ สมพอเพิ่นไล่ให้มาเบิ่งเนาะ เพิ่นว่างามงามเหมือนกัน พี่น้องงามบ่ คอมเมนต์มาได้เด้อจ้า คลายพักผ่อน พักผ่อนสายตา กับบรรยากาศที่สุดยอดมากครับ วันนี้ไม่หนาวนะครับ อากาศพอดีพอดี แล้วก็ไม่อันนั้นด้วย หนาว ไม่หนาว ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ นึกว่าอยู่ทะเลครับ วันนี้ก็ทีมงานเราแสดงอยู่ที่ บัทราชนะครับผมอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูมื้ออื่นบ้านดอนกลอย บ้านอาจารย์สุขุมนะครับพรุ่งนี้นะครับ อาจารย์สุขุมนะ อำเภอโกสุมพิสัยนะครับ จังหวัด มหาสารคาม ใกล้ๆบ้านพยศเลยมื้ออื่น ที่วันที่5ที่6แล้วนะครับ โอ้ มีหินพร้อมพี่น้องอยู่นี่ เอาขอบคุณพี่น้องปอกปลายสู้ขู่สุคนนะครับ พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับผมนะครับ อากาศดีมากๆครับผม สวัสดีครับ